สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมมีรถครอบครัวมาแนะนำนะคะ รถคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยเลยค่ะ เป็น Honda crv นะคะ คันนี้สีทองนะคะ สีสวยเงางามทั้งคัน เครื่องยนต์ 2.0 เบนซินนะคะ ไม่เคยติดแก๊สเลยค่ะ น้ำมันล้วนเลยนะคะ รถคันนี้ปี 2007 นะคะ มาดูรายละเอียดรถกันนะคะ Honda crv เครื่องยนต์ 2.0 เบนซิน น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส ปี 2007 คันนี้เสนอขายเงินสดอยู่ที่ราคา 199,000 บาทนะคะ รถบ้านแท้ 100%เลยค่ะ ใช้งานดูแลรักษาอย่างดีทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ช่วงล่างดีนะคะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ อัตราเร่งดีนะคะ ไม่อืดไม่ควัน เกียร์ออโต้นะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจ เบาะสวยสะอาดไม่โทรมเลยนะคะ ระบบกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงทั้งคันค่ะ ล้อยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ล้อเดิมโรงงานพร้อมใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนหารถครอบครัวไว้ใช้งานมาดูมาลองขับได้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ดูรถและทดลองขับได้ที่นวมินทร์ 74 นะคะ รถคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการโอนเลยนะคะ รับประกันการโอนทุกกรณีเลยนะคะ สนใจโทรสอบถามขนมเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 080-905-0695 นะคะ ขนมฝากพี่ๆกดแชร์ให้ขนมด้วยนะคะ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ